มาพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยนะครับ นี่วัตถุดิบที่เราเก็บมาจากสวนหลังบ้าน แกงหน่อไม้ใส่ยอดบักอื้อแล้วก็ยอดผักขานะครับ พี่น้องหรือว่ายอดชะอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งใส่ลูกโดดพร้อมนะครับ พี่น้องโอ้ยสีแบบเข้มข้นอย่านั่งแบบเข้มๆนะครับ นี่นัวหอมน้ำปลาร้าโอ้โหพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บบ่เนี่ยให้เบิ่งใกล้ๆหืมยอดบักอื้อแบบอ่อนๆใส่ลงไปเลยพี่น้องลอกมันเรียบร้อยใส่ลงไปโอเคพี่น้องปิดแก๊สปิดไฟเดี๋ยวตักให้เบิ่งลูกโดดหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเลยอืมกล่องมั่วนี่พี่น้องลูกโดดหน่วยบักใหญ่โอ้ยหอมหวดๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับแกงหน่อไม้ใส่ผักรอบบ้านรอบสวนยอดบักอือกับยอดผักขาหรือยอดชะอมพี่น้องโอ้โหแซ่บๆ